อ้าววัยรุ่นทำอะไร
โอ้ขอบคุณครับที่ยังเห็นเป็นวัยรุ่นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาจบจ้ะวัยรุ่นเด้อ
<laughs> สมควรจะแย่งขึ้นก่อนนะครับเนี่ย คือตอนนี้กำลังจะทำการโบะมะพร้าวนะครับ
ขอโทษขอโทษ
อุ้ย เพื่อที่จะเอาน้ำมันนะครับ มาเห็นว่าพี่แอนน่ะอยากจะทำอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อ อันเป็นเมนูของการ ทำคลิปวิดีโอนะครับผม
พี่โจ๊ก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 
นี่ อุ้ย
อุ้ย
โอ้น้ำ
พี่โจ๊กนิ้วไม่เอานะคะ
โอ้จะเป็นแล้วครับผมโอ้ยเธอน้ำมะพร้าว นะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนนะครับผม
เอาดีๆนะเอาดีๆ
อือฮึ
ตั้งใจตั้งใจ
ครับ
อู้ น้ำมะพร้าวได้มาแล้วนะคะ โอ้ชิมแล้วหวานอร่อยขอบคุณพี่โจ๊กนะคะที่โบะมะพร้าวมาฮื้อทำ เมนูอะไรอย่างสักอย่างจิ้วจิ้วจิ้ว น้ำหนักจุดย้อยเข้าศอกเลยเนี่ย อ้าย ชื่นใจ หวานอร่อยเลยจึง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 รอชมคลิปต่อไปนะคะว่าจะเป็นอะไรอย่างรอชมเลยจิ้ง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  ไปละ สวัสดีค่ะมิตรรักแฟนเพลงดู
เอาเธอร้องเพลงเหรอ
ใช่ค่ะ อ่า ที่เราเคยเกริ่นไปตั้งแต่แรกนะคะว่าวันนี้เฮา เฮือลิงเฮาเนี่ย <laughs> ขึ้นต้นมะพร้าว ได้มะพร้าวสดๆมาแล้วเฮาจะเอามาเยะหยังกันเนาะค่ะวันนี้เฮาก็เลยจะเอามาทำ กาแฟ น้ำมะพร้าวมีคนตอบถูกเขาตัวนะคะ ว่าเป็นไผ
คนตอบถูกคือใครพี่แอน
พี่ต๋อมนั่นเองพี่ต๋อมเดาถูกนะคะว่าจะทำกาแฟน้ำมะพร้าวเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำจะไดนะคะอันดับแรกบดเม็ดกาแฟเหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนกับเฮายิงช็อตของอัมเอ่อเอสเปรสโซ่นะคะ
ครับ
บดน้ำกาแฟ บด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 เข้าไป นี่ บดบดน้ำกาแฟเข้าไปแล้วก็บดน้ำเอง ใส่ก้าน ชงเข้าไป ค่ะก็ยิงน้ำกาแฟ สองออนวันนี้ใช้น้ำกาแฟประมาณสองออนนะคะ ตึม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 แม่ได้น้ำกาแฟ พอประมาณที่เรา ต้องการแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ น้ำมะพร้าวสดๆแต่เจ้าที่เราโบะไว้นะคะ นี่น้ำมะพร้าว สดๆเลย ใส่เข้าไป ใส่น้ำแข็งแป๊บ ใส่น้ำแข็งแล้ว น้ำมะพร้าวมีแล้ว ใส่น้ำกาแฟเข้าไปเลย ปึ๊บ โอ้โห นี่ปิดฝา ได้แล้วกาแฟน้ำมะพร้าว ง่ายก็เจ้า นี่ เดี๋ยวชิมดูเป็นจะได จ๊วบ อืม หอมน้ำมะพร้าวหวานกับน้ำมะพร้าวแล้วก็กลิ่นกาแฟ ผสมกัน สดชื่นขนาดนี่ถ้าใครอยากทำตามทำเอาไปทำ ตามกันได้นะคะเจ้าวันนี้กาแฟน้ำมะพร้าวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ โอ้ย